อันนี้กลุ่มวันพุธนะครับ ผมแจ้งย้ำอีกทีหนึ่งนะว่า เราหลังมิดเทอมถ้าตามเวลาจริงๆคือ มันก็ควรจะมี8สัปดาห์นะเพราะว่าเทอมมันมี4เดือนใช่ไหมมี16สัปดาห์ ก็ ครึ่งแรก8ครึ่งหลัง8แต่ว่า เราอ่ะเหลืออีก6บทนะครับมัน มี6 7 8 9 10 11 6บทนะครับก็แปลว่าเราต้องทำเวลาเฉลี่ยสัปดาห์ละ1บทเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมต้องอาศัยคลิปเนื้อหา ที่อัดไว้แล้วคลิปสอนที่อัดไว้แล้วหลายปีก่อนนู้นน่ะ แน่ๆนะครับแล้วก็ ต้องอาศัยนักเรียนพูดแบบประยุทธ์อ่ะคือต้องอาศัยความร่วมมือของนักเรียนด้วยนะครับ ในการ ดูบทเรียน ย้อนหลังที่ในคลิปสอนนะครับแล้วก็ ดู คลิปของวันก่อนหน้ามาด้วยนะครับเพราะว่าผมจะต้อง เดินเนื้อหาต่อเนื่องไม่งั้นผมสอนไม่ทันแน่ๆนะครับ ก็ ช่วยกันด้วยนะครับอย่ารอรัฐบาลอย่างเดียวนะครับก็กรุณาดูแลตัวเองด้วยนะครับ ไม่เข้าใจก็กรุณาไปศึกษาอริยสัจสี่ด้วยนะครับ ว่าต้นเหตุแห่งปัญหามันอยู่ที่ไหนนะครับ ผมจะเริ่ม ต่อในบทที่6นะครับเมื่อวันจันทร์เราพูดภาคทฤษฎีไปแล้วนะครับ เนื้อหามันเยอะเหมือนไม่จะว่าเยอะก็ไม่เยอะแต่ว่ามันจะไปมึนๆหน่อยช่วงที่เรา derive ที่มาที่ไป นะครับก็ลองดูวนหลายๆรอบผมคิดว่ามันน่าจะพอสร้างภาพได้อยู่นะว่า ได้มายังไงนะครับ สมการที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์ต่อไปเนี่ย แต่ว่า หลักๆเนี่ยในบทที่6เนี่ย เราจะได้เครื่องมือในการวิเคราะห์ มา2ตัวหลักๆเลยนะครับก็คือตัวนี้เนาะ สมดุลมวลในรูปทั่วไปนะครับ มวลเข้าลบมวลออกเท่ากับมวลที่เปลี่ยน โดยสมการรูปทั่วไปเนี่ยเรานิยมเขียนในรูปของอัตรานะครับสังเกตถ้าเป็น m ก็จะเป็น m dot ก็จะเป็นอัตราการไหลนะเป็นกิโลกรัมต่อวินาทีนะครับ ส่วนอีกสมการหนึ่งที่เป็นสมการสำคัญก็คือสมดุลพลังงานนะครับก็คือตัวนี้นะ ก็จะเป็นรูปทั่วไปเหมือนกันก็จะเป็น พลังงานเข้านะครับ ลบพลังงานออก เท่ากับพลังงานในตัวระบบที่เปลี่ยนเมื่อเวลาเปลี่ยนนะครับ รูปทั่วไปสมการรูปทั่วไปก็ยังคงอยู่ในรูปของอัตรานะครับก็เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นดอทดอทอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือต่อเวลานะครับ มันเป็นสมการสมดุลพลังงานใช่ไหมเพราะฉะนั้นหน่วยของสมการนี้มันก็จะเป็นพลังงานต่อเวลาใช่ไหมเป็นกิโลจูลต่อวินาทีหรือว่าเป็นกิโลวัตต์ นะครับ พลังงานเข้าลบพลังงานออกเท่ากับพลังงานในตัวที่เปลี่ยน พลังงานเข้าก็จะเข้ามาในรูปของความร้อนกับเข้ามากับมวลที่เข้าระบบนะครับ ส่วนพลังงานออกก็ออกไปกับมวลแล้วก็ออกไปในรูปของงานนะครับ อ่ะแล้วก็ ทีนี้ผมก็พาย้อนกลับไปดูตรง ไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อผมก็พากลับไปดูตรงที่บอกว่า อะไรนะถ้าจะสรุป thermo ในหนึ่งหน้าเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย ก็ เวลาเราไปเจอปัญหาในงานวิศวกรรมเนี่ยในงานของเราในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องแยก เราก็ต้อง ชี้ให้ได้ว่ามันเป็นสถานการณ์ไหนนะครับ สถานการณ์มันมีอยู่แค่4อันคือเป็นระบบปิดที่เป็น steady state หรือเป็นระบบปิดที่เป็น transient นะครับ ระบบเปิดที่เป็น steady state กับระบบเปิดที่เป็น transient ปิดเปิดแยกกันตรง เมื่อเราตีขอบเขตของระบบแล้วมีมวลข้ามขอบเขตของระบบหรือไม่ จะเป็นเข้าอย่างเดียวออกอย่างเดียวหรือทั้งเข้าทั้งออกก็ได้ จะเข้าทางเดียวหรือหลายทางออกทางเดียวหรือหลายทางก็ได้นะครับ ปิดเปิดแยกกันตรงนี้ว่ามีมวลข้ามขอบเขตของระบบหรือไม่ ส่วน steady state กับ transient ก็ดูตรงเมื่อเวลาเปลี่ยนสภาวะของระบบเปลี่ยนหรือไม่ ถ้าเวลาเปลี่ยนณจุดต่างๆของระบบที่เราวิเคราะห์มันยังคงมีสภาวะเหมือนเดิมเช่นความดันเท่าเดิมอุณหภูมิเหมือนเดิมอัตราการไหลเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเป็น steady state นะครับ แต่ว่าถ้าเวลาเปลี่ยนแล้วความดันก็เปลี่ยนปริมาตรก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยอุณหภูมิก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยสถานะก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยเรียกเป็น transient นะครับ โอเคไหมเราก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้ถ้าเป็นระบบปิดที่เป็น steady state เนี่ยเราก็บอกไปแล้วว่ามันคือวัฏจักรใช่ไหม ถูกไหมส่วนระบบปิดที่เป็น transient ก็คือระบบปิดที่เราเรียนกันมาในบทที่5นั่นแหละ ไอ้พวกลูกสูบขยับเริ่มต้นอยู่ปริมาตรเท่านี้ตอนจบปริมาตรขยายขึ้น2เท่าอะไรแบบนี้ อย่างนั้นก็จะเป็นระบบปิดที่เป็น transient ส่วน ระบบเปิดเนี่ยก็คือนี่แหละคือบทที่6ที่เรากำลังจะเรียนเนี่ยนะระบบเปิดมันก็จะแยกเป็น steady state กับ transient นะครับ พอเราวิเคราะห์ได้ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ไหนนะครับ1ใน4สถานการณ์นี้เราก็มีหน้าที่เอา4สมการเข้าไปวิเคราะห์นะครับ ซึ่งในบทที่6อ่ะมันจะพาให้คุณรู้จัก2สมการไปแล้วก็คือสมดุลมวลและสมดุลพลังงานนะครับ ถ้าเราจะท่องจำสมการนะถ้าเราจะท่องจำสมการนะก็ให้ท่องจำสมการสมดุลมวลกับสมดุลพลังงานในรูปทั่วไปนั่นแหละ เสร็จแล้วเราค่อยเอา สถานการณ์ มาปรับลดรูปของ ของสมการรูปทั่วไป นะครับ อ่ะอันนี้ก่อนนะทีนี้กลับไปดูก่อน ตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเป็น ระบบ ผมย้อนไปบทที่5เลยนะเดี๋ยวผมไปที่สมดุลมวลก่อนนะ สมดุลมวลรูปทั่วไปอยู่นี่นะครับ ถ้าเป็นระบบปิด แปลว่าอะไร ไม่มีมวลเข้าไม่มีมวลออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นระบบปิดเราไม่ต้องยุ่งอะไรกับสมดุลมวลเลยใช่ป่ะเพราะมันไม่มีมวลเข้าออกระบบใช่ไหมทิ้งไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นระบบปิดมันจะเหลือแค่สมดุลพลังงานใช่ไหมสังเกตตอนที่เราเรียนบทที่5มันมีแต่สมดุลพลังงานใช่ป่ะถูกไหม อ่ะมาดูสมดุลพลังงาน สมดุลพลังงานถ้าเราเอาไปจับสถานการณ์ที่เป็นระบบปิด steady state กับระบบปิด transient หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงลองดูนะครับ ถ้าเราเอาไปจับระบบปิด เทอมไหนที่เกี่ยวข้องกับมวลเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ใช่ไหม ถูกไหม ถูกไหมครับ แล้วระบบปิดที่เป็นระบบปิดที่เป็น steady state ล่ะยังไงต่อคำว่า steady state คือเมื่อเวลาเปลี่ยนสภาวะไม่เปลี่ยนใช่ไหม ถูกไหม มาดูเทอมขวามือครับ เมื่อเวลาเปลี่ยนพลังงานภายในระบบไม่เปลี่ยน มีเท่าไหร่ก็มีเท่านั้น โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นระบบปิดที่เป็นระบบปิดที่เป็น steady state คำว่า steady state เนี่ยเทอมไหนที่เทียบกับการเปลี่ยนแปลงเวลาก็จะหายไป ตกลงระบบปิดที่เป็น steady state เหลือเทอมไหนครับ เหลือแค่นี้ใช่ไหม เหลือผมเขียนผิดนะเนี่ย อันนี้ต้องเป็นลบสิใช่ไหม ใช่ไหม เขียนผิดนะเนี่ย พอเป็นระบบปิดที่เป็น steady state ใช่ไหมระบบปิดเทอมมวลเข้ามวลออกไม่มี steady state เทอมที่เทียบการเปลี่ยนแปลงเวลาเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นสมการคุณเหลือแค่ ใช่ไหมเหลือแค่นี้ใช่ไหม ถูกไหมครับ เขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ มันคืออะไรครับเนี่ยรูปนี้คืออะไร ซิกมา Q เท่ากับซิกมา W นี่มันคืออะไรครับ นิยามกฎข้อที่1เลยใช่ไหมผลรวมของความร้อนที่เกิดขึ้นรอบวัฏจักรเท่ากับผลรวมของงานที่เกิดขึ้นรอบวัฏจักรใช่ปะ ถูกไหมมันคือนิยามของกฎข้อที่1เลยใช่ไหมมันคือตัวนี้เลยใช่ปะ ถูกไหมครับ โอเคไหม แล้วถ้าเป็นระบบปิดที่เป็น transient ล่ะรูปทั่วไปมันจะลดรูปเหลืออะไรลองดูนะ พอเป็นระบบปิด คำว่าระบบปิดคือเทอมที่เกี่ยวข้องกับมวลเข้ามวลออกมันไม่มีใช่ไหม คำว่า transient คือเมื่อเวลาเปลี่ยนสภาวะก็จะเปลี่ยนด้วยโอเคไหมครับ แต่ว่าเทอมนี้ตัดทิ้งไม่ได้นะเทอมนี้ต้องมีอยู่แต่ว่า Transient เนี่ยพวกอัตราต่างๆมันมักจะไม่คงที่นะครับอัตราต่างๆมันมักจะไม่คงที่เพราะฉะนั้นเวลาเราวิเคราะห์สมการพวกนี้เนี่ยเรามักจะนิยมวิเคราะห์ในรูปของปริมาณ นะเพราะฉะนั้นพอวิเคราะห์ในรูปปริมาณเนี่ยไอ้ที่เป็น dot dot มันก็จะไม่มีใช่ไหมอะไรที่เป็น by dt ก็จะไม่มีใช่ไหม โอเคไหมครับ มันก็จะเหลือแค่ Q ลบ W เท่ากับ delta E คุ้นๆไหม คุ้นๆไหม มันคือสมการสมดุลพลังงานที่เรารู้จักตัวแรกใช่ไหม Q ลบ W เท่ากับ delta U ใช่ป่ะ ถูกไหม E ตัวนี้มันประกอบด้วยพลังงานภายในบวกพลังงานจลน์พลังงานศักย์ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่คิดความแตกต่างพลังงานจลน์พลังงานศักย์มันก็เหลือเป็น delta U ใช่ป่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณใช้ ในบทที่5ใช่ป่ะ พลังงานเข้าลบพลังงานออกเท่ากับพลังงานภายในระบบที่เปลี่ยนใช่ไหม โอเคไหมครับ ก็สังเกตว่าหลักการที่ผมบอกคุณมันใช้ได้ใช่ไหม จำรูปทั่วไปเอาไว้ใช่ป่ะ แล้วเอาไปปรับใช้ในสถานการณ์ 4อันนั้นนะ นึกออกไหม ทีนี้มาถึงบทที่6ใช่ไหมบทที่6เนี่ยเราว่าด้วยเรื่องระบบเปิดใช่ป่ะระบบเปิดมันก็แยกเป็น steady state กับ transient โอเคไหมครับคำว่า steady state ก็คือเมื่อเวลาเปลี่ยนสภาวะของระบบไม่เปลี่ยน เห็นไหม แต่ว่า ดังนั้นเนี่ยเทอมที่เป็น change ทางขวามือของสมการจะเป็นศูนย์ก็คือความหมายคือเนี่ยอย่างสมการสมดุลมวลใช่ไหมรูปทั่วไปคือ มวลเข้าลบมวลออกเท่ากับ dm by dt คือมวลของระบบที่เปลี่ยนใช่ไหมเมื่อเวลาเปลี่ยนแต่ว่า พอเป็น steady state เนี่ยก็คือเมื่อเวลาเปลี่ยน สภาวะของระบบไม่เปลี่ยน แปลว่าอะไร dm by dt ก็เป็นศูนย์ใช่ปะ ถูกไหมเพราะฉะนั้น สมดุลมวลรูปทั่วไปเมื่อมาจับระบบเปิดที่เป็น steady state มันก็จะลดรูปเหลือแค่นี้ โอเคไหม อันนี้แปลเป็นภาษา มนุษย์ก็คือ มวลเข้าเท่ากับมวลออก โอเคไหมครับ ซึ่งมันก็ ไม่ต้องเรียน thermo ก็พอจะ จินตนาการอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหม มีระบบอยู่ระบบหนึ่งอาจจะมีมวลเข้าหลายทางมวลออกหลายทาง ถ้ามันสมดุลก็แปลว่า มวลที่อยู่ในระบบของเราอ่ะมันก็จะเท่าเดิมตลอดไปอ่ะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันก็แปลว่าเข้าต้องเท่ากับออก โอเคไหมครับตรงไปตรงมาเลยเนาะ ส่วนสมดุลพลังงานก็จะถูกปรับลดรูปเหมือนกันครับ สมดุลพลังงานรูปทั่วไปตรงเทอมที่เป็นพลังงานที่วิ่งเข้ามากับมวลนี่นะตรงนี้มันจะบวกมันจะมีทั้งพลังงานในตัวมันใช่ไหมพลังงานจลน์พลังงานศักย์ใช่ไหมโอเคไหมครับแต่เวลาผมเขียนย่อๆก็คือผมตัดพลังงานจลน์พลังงานศักย์ออกเนี่ยมันก็จะเหลือแค่นี้นะครับ รูปทั่วไปพลังงานเข้าเข้ามาในรูปความร้อนกับเข้ามากับมวล ลบพลังงานออกพลังงานที่ออกไปกับมวลกับออกไปในรูปของงานนะครับ จะเท่ากับพลังงานในตัวของระบบที่เปลี่ยนเมื่อเวลาเปลี่ยนโอเคไหม ระบบเปิดโอเคเทอมมวลเข้ามวลออกต้องมี steady state เทอมที่เปลี่ยนเทอมที่เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของเวลาก็จะเป็นศูนย์ไปใช่ป่ะเพราะว่าเวลาเปลี่ยน พลังงานที่มีอยู่ในตัวระบบก็เหมือนเดิม นะครับ เพราะฉะนั้น สมดุลพลังงานเมื่อเอาไปจับกับ steady state process มันก็จะลดรูปเหลืออันนี้ โอเคไหมก็คือเทอม dE by dt เป็นศูนย์ไป อันนี้เวลาพูดเป็นภาษามนุษย์ก็พลังงานเข้าเท่ากับพลังงานออก โอเคไหมครับก็ ตรงๆ กรณีเฉพาะอะไรไปดูทวนคลิปวันจันทร์นะครับ Transient process เป็นกระบวนการที่เป็นแบบนี้เมื่อเวลาเปลี่ยนสภาวะของระบบจะเปลี่ยนไปตามเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเทอมที่เป็น change ทางขวามือของสมการเนี่ยตัดทิ้งไม่ได้ต้องเอาไว้ ทีนี้คราวที่แล้วผมก็ใช้เวลาอธิบายลักษณะของ transient process ไปเยอะพอสมควรแต่ว่าผมไม่สามารถพูดวันนี้ได้แล้วเพราะเวลาเราเหลือน้อยนะครับ ก็ แล้วมันมีเงื่อนไขอีกเต็มไปหมดเลยนะเช่นเนี่ย ถึงแม้สภาวะของระบบไม่คงที่เมื่อเวลาเปลี่ยนเนาะแต่ว่าเวลาวิเคราะห์กระบวนการประเภทนี้นะต้องสมมุติว่าทางเข้าทางออกไม่มีสภาวะคงที่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะเห็นตอนที่เราทำโจทย์ไปเรื่อยๆนะครับ แต่เอาเป็นว่า อัตราต่างๆมันไม่คงที่นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยนิยมวิเคราะห์ในรูปสมการของปริมาณแทนนะครับสมการของอัตราเราใช้ไม่สะดวก ก็เลยมาดูอย่างนี้สมดุลมวลนะครับพอเอามาจับระบบเปิดที่เป็น transient เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้เอารูปทั่วไปมาจับเสร็จแล้วก็ปรับรูปให้มันเป็นเชิงปริมาณก็คือไม่เอาเวลามาเกี่ยวข้อง มันก็จะกลายเป็นมวลเข้า ลบมวลออกเท่ากับมวลของระบบที่เปลี่ยนเมื่อเวลาเปลี่ยน มวลของระบบที่เปลี่ยนก็คือมวลตอนสุดท้ายลบมวลตอนเริ่มต้น เห็นไหม ส่วนสมดุลพลังงานนะครับรูปทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพลังงานเข้าลบพลังงานออกนะครับเท่ากับ dE by dt แต่ว่าพอปรับเอามาวิเคราะห์ transient process เนี่ยเราจะปรับรูปสมการที่ขึ้นกับเวลาเนี่ย ขึ้นกับเวลานี้ให้เป็นรูปปริมาณ ปรับแล้วนะสมการนี้จะเป็นกิโลจูลแล้วนะครับ พลังงานเข้านะครับลบพลังงานออก ต้องเท่ากับพลังงานภายในระบบที่เปลี่ยนนะครับ พลังงานเข้าก็เข้ามาในรูปความร้อนกับเข้ามากับมวลนะครับอันนี้เขียนย่อ เนาะอันนี้เขียนเฉพาะ enthalpy หรือว่าพลังงานในตัวของของไหลนะครับแต่ว่า จริงๆถ้าเกิดจะเขียนให้เต็มๆตรงนี้ก็ต้องบวกพลังงานจลน์นะบวกพลังงานศักย์ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เราเขียนย่อก็เขียนเฉพาะพลังงานในของไหลนะครับ พลังงานเข้ามาในรูปความร้อนเข้ามากับมวลพลังงานที่ออกไปกับมวลกับออกไปในรูปของงานนะครับ เข้าลบออกต้องเท่ากับพลังงานในระบบที่เปลี่ยน พลังงานในระบบที่เปลี่ยนก็คือพลังงานตอนสุดท้ายลบพลังงานตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วพลังงานในตัวของระบบตอนสุดท้ายกับตอนเริ่มต้นมีอะไรก็ มีพลังงานภายในพลังงานจลน์พลังงานศักย์ โอเคไหมครับตอนสุดท้ายก็คือห้อย2ไว้ตอนเริ่มต้นก็ห้อย1ไว้นะครับแล้วเราก็เอาพลังงานตอนสุดท้ายลบตอนเริ่มต้นก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับเป็นพลังงานที่เปลี่ยน เหมือนกันถ้าเกิดผมไม่คิดเดลต้าพลังงานจลน์ผมไม่คิดพลังงานเดลผมไม่คิดเดลต้าพลังงานศักย์ ผมก็จะเหลือแค่ตัว U อย่างเดียว นะครับนั้นพลังงานตอนสุดท้ายลบตอนเริ่มต้นอันนี้จริงๆก็เขียนแค่ U 2ลบ U 1ก็ได้ โอเคไหมครับ อ่ะทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะ เข้าใจได้ดีขึ้นตอนที่ทำแบบฝึกหัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มเลยนะ